อ่าสวัสดี
ครับ ก็วันนี้จะมาตามแนวทางของป้าหล่อนโค้งสุดท้ายนะครับผม
อ่า
อ๋อก็คือว่าของป้าหล่อนก็ได้ได้ให้ต่องวดมาแล้วใช่ไหมครับป้า
เออ
ครับอันเป็นตอนต่องวดป้าหล่อนฝันว่าเป็นผีมาโสกันเรื่องเลขใช่ไหมครับป้า
เออเป็นผีมาสู้กันอย่างนี้มันนะ
ค่ะ
อ๋อครับ
เพิ่นเว้าว่าจั่งใดเกาะค่ะ
บัดนี้ มันบอกว่าเลขสิออกนั่นนะอัน ผู้หนึ่งว่าอันผู้ใหญ่ว่าอัน หยังก็ละเบิง เถียงกันอยู่ไปได้ยินเพิ่นเว้า เถียงกันเพิ่นว่าเลขสิออกของเพิ่น
ครับ
ผู้หนึ่งว่า หก ศูนย์สอง
อ๋อ
ผู้หนึ่งว่าแปด หนึ่งแปดสี่เพิ่นว่า มันกำลังสิเอาวิทยุมาหมุนฟัง
ครับ
ป่าฝ่าหัวเมื่อก่อนเออ
ครับ
อันบัดนี้ก็เลยไปเอามือมือว่านนี่ป้าไปเอาอยู่ไปนั่งทำพิธีเอา ลองเบิ่งว่ามันสิเข้ากันบ่ เด็กน่ะ
ครับ
ไปนั่งเอาป้าก็ได้สี่ ศูนย์หกเออ
โอ้สี่ศูนย์หก
เออ ได้สี่ศูนย์หกไปนั่งเอาน่ะ
ครับ
เลขหกเลขศูนย์อยู่กลางเลขสี่ทั้งหน้านะ
ครับ
เออ
โอ้ได้ได้ตัวเดียวเลยใช่ไหมครับป้าหล่อน
ก็ ตัวเดียวนี่ล่ะเออ บ่บ่ค่อยได้หลายตัวดอกได้จังซี่ล่ะ
อืม ครับ
ไปนั่งเอาไปขอเพิ่นนั่นน่ะคือเก่าหั่นน่ะ
ครับ
ก็เป็นเด็กคิดว่ามันสิเข้ากันอยู่ขมวนเก่าอยู่ ขมวนฝันอยู่คิดคิดว่า
อืม
คือคือสิเข้ากันอยู่ป่าว่า
ครับ
นี่ละที่ป้าไปเอานั่นกับฝัน
ครับ ส่วนตัวนี้ป้าหล่อนชอบอันไหนมากกว่ากันครับป้า
ซื้อ หวยป้าไปซื้อเฮ็ดซื้อลอตเตอรี่ใบใบหนึ่งเอามานอนนำกับฝันดีอยู่ซื้อ ซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อ มันบ่มีหนึ่งแปดสี่นั่นก็เลยซื้อ หนึ่งสี่แปด
โอ้ครับ
เอามา เอาไปเอามาเฮ็ดเสียซ้ำลอตเตอรี่ก็หลาย
เอ้า <laughs> บ่แม่นมันสิ
อ๋อ ครับ
ไปจกเงิน
ออกตัวนี้บ่ค่ะ
แล้วแม่ไปจกเงินมาหลอกมาหาอยู่อย่างนี้หาอิดก็บ่เห็นไปอันจกเงินออกจากกระเป๋าไปกินไปทานของคนตายหลายเฮ็ดเสียซ้ำอ่า
โอ้ยเนาะ
จังว่าโอ้ยคันมันออกตัวนี้กูสิเฮ็ดจังไดแล้วไปนำหาหาคนหาไสก็บ่เห็นอย่างนี้
<chuckles> ค่ะ
เออ
ครับ
นี่ละป้าก็ฝันจังซี่แล้วก็ไปเอาก็ไล่จังซี่ล่ะ อ่า
อืมครับ
ลองเบิ่งอ่าเสียมีโชคมีลาภ
ครับ
อืม ตอนฝันก็เป็นตาออกอยู่ดอกคนเถียงกันกับว่าเลขสิออกตัวของเพิ่น
ครับ
ผู้หนึ่งกับว่าเลขสิออกหกศูนย์สองผู้หนึ่งกับว่าเลขสิออกหนึ่งแปดสี่ กำลังไปเอาวิทยุมาหมุน
ครับ
อ่า ปากก็ว่าสิฟังนั่งฟังมันเบากันเบิ่งมันสิว่าจังไดมันสิออกจังไดในวิทยุ หมาพอเฮาหลายปากกับหูเมื่อก่อนซะ
ครับ
เป็นสี่ศูนย์เก้า
<laughs> นอน เออ
อ๋ออันเลขที่ป้าเคยไปขอมาเลขหกมันเป็นเลขเก้าได้ไหมครับป้า
นี่ละ กันลังเทื่อมันก็เป็นได้ดู
อืม
แต่ว่าตามทั้งทั้งเฮาดินทั้งเฮาซื้อก็บ่อยากซื้อกับจังซั่น
ครับ
คือตัวไหนก็ตรงโตไปโหลดแต่ว่าส่วนมากมันสิออกหลุยไปจังซั่นก็มี
อ๋อครับ
เออ อ่าแต่ว่าไปนั่งเอาหันหันได้จังซี่ล่ะ
ครับ
อ่า สี่ศูนย์หกไปเอาอันนั้น
อืม
เลขศูนย์อยู่กลาง
ครับ
อ่าเลยว่ามันคือเป็นเด็กมักอยู่ว่าอืม เอาเฮ็ดสองเทื่อป้าก็ตั้งพิธีสองเทื่อกะกะแบบเก่าคือเก่า
ครับ
อ่า
ครับส่วนตัวป้าหล่อนนี่ชอบหนึ่งแปดสี่มากที่สุดใช่ไหมครับ
อ่า กะกะกะว่าจังซั่นล่ะ <laughs> ในความมักเออ
ครับ อืมครับ
เปรียบเทียบก่อน
จัง ซื้อลอตเตอรี่ไว้เบิ่งก่อนนะไว้มันบ่มีลอตเตอรี่มันมีตัวกลับเนาะมีหนึ่งสี่แปดเนาะเออเอาก็เอาเลยว่า
ครับ
เฮ็ดไปลอตเตอรี่เสียซ้ำ
อืมครับ
ก็ลองเบิ่งเนาะแต่ว่า แต่แต่โชค
ครับ
แต่ลาภของคนเออ
อืมแต่ของงวดก่อนที่
แต่ส่วนมาก
ครับ ที่ป้าหล่อนได้แปดเก้างวดก่อนนี่ก็เป็นเลขความฝันใช่ไหมครับ
เลขฝันกับเลขขอกับมันคล้ายกันเด้เออเลขขอกับเลขไปเอามันก็คล้ายกัน
ครับ
อืม ก็ จังซี่ละ
ครับ ของงวด
แต่ว่าส่วนมากมันก็ออกลุยไปปากจังซี่ละยังว่าโอ้ย เออ มันบ่มีโซ่มันเสียโซ่เขาบ่เอาเขาบ่ไล่เขาบ่เอา
ครับ ครับ แต่
เขาบ่ซื้อ
ครับแต่งวดนี้ก็มีตรงกันอยู่ตัวหนึ่งครับป้าหล่อนหกศูนย์
หกศูนย์บ่หกศูนย์สองเนาะ
ครับ ครับงวดก่อนหกศูนย์สองงวดนี้หกศูนย์สี่
เออ กับหก หกศูนย์สี่เนาะ
ครับ
อ่าตรงกันเนาะแม่น สี่ศูนย์หกแต่ไปเอาใดเนี่ย อ่า เออลองเบิ่ง
ครับ
ก็บ่ฝันอีหยังบ่ฝันหยังเลยอีกแม่นบ่จ้าป้า
บ่ บ่ฝันเลย บ่ฝันหยังบ่หยังเลย
ค่ะ
ครับ
อ่า
แต่ก็เดิน
ที่ไปเอานี่ก็คือบ่ฝัน
ครับ
อ่า
อืม
แต่คุณล่ะบ่ฝันหยังบัดนี้ก็เลยหมู่บ้านมาไปเอากะไรจังซี่ ตั้งพิธีสองเทื่อเฮ็ดสองเทื่อกะไรสองเทื่ออยู่กะไรแบบเดียวอยู่
ครับ
เบิ่ง
แสดงว่าภูมิที่นานี่แกก็ให้แม่นอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับป้าหล่อน
แม่นอยู่แม่นอยู่ตั้งแต่ผ่านมาก็แม่นอีนี่ล่ะแม่น
ครับ
แม่นเทิงหลักเทิงบนและตะกี้นั่นเออ ที่ปันสาหาบ้านดื้อแล้วคันคือแต่กี้
โอ้
เดี๋ยวนี้ก็สิเกี่ยวกับดวงของป่าก็เป็น
ครับ
ค่ะ
อืม
บ่แม่นมันสิออกตัวที่ป้าเฮ็ดหายนี่บ่
จักว่าแล้วแต่มันแล้วหน่อยเฮ็ดกับเฮ็ดจะหายก็เฮ็ดจังไดมันบ่หาบ่เห็น
ค่ะ
เออหาอิดอย่าคนหาอยู่นี่ก็คนหาอิดโอ้ยว่ามันไปเสียใจ ใส่กระเป๋าเงินน่ะมันตกออกบ่เอาว่า
โอ้ยหยิบเอาใบเดียวหนึ่งก็เสียซ้ำเนาะค่ะป้า
อ่า เออไว้เดี๋ยวเสียซ้ำบ่มีเงินได้ซื้อซ้ำนั่นน่ะลองเบิ่งมันก็น่าว่ะ
ค่ะ
เออเสี่ยงโชคแต่ถ้ามันฝันมันก็น่ามันก็บ่ฝันหยังดอกซื้อมาแล้วก็บ่ฝันหยัง เฮ็ดเสียก็บ่ฝันหยังเขาก็มาคิดพ้อว่ามันเสียนี่ล่ะหาอิดนี่ยังบ่เห็นนี่
ครับ
เออ
อืมก็คือว่าลักษณะในการที่ป้าหล่อนไปขอเนี่ยเหมือนเป็นการไปบนบานเอาไว้ใช่ไหมครับ
บ่เออบนบานแล้วลูกเอ้ยคันแม่นคือตรงๆก็จะเลี้ยงเพิ่นนะ
อ๋อ ครับ
เลี้ยงเหล่าไหไก่ตูเลี้ยงเหล่าเลี้ยงไก่แล้วลูกเออ
อ๋อครับ
ต้องเลี้ยงเพิ่นละคันมันตรงๆ
ครับ
จักเทื่อนึงนี่ต้องเลี้ยงนะ
ครับ
บ่เลี้ยงบ่ได้
ครับ
อ่า
อืมก็
ขอเพิ่นเด้โอ้ยสมัยตะกี้ที่ถือรู้ๆนั่น
ครับ
เพิ่นก็มาขอกินจังซี่ล่ะเพิ่นบอกคือสอนกันสอนกันโอ้ยเป็นสิบสิบเที่ยพุ่นละล่างบนล่างบนในปีนั้น
ครับ อืมครับ
บอกบอกความเก่าเนาะ
ครับ
ในปีนั้น โอ้ยถือหลายตื่นเช้ามามามื้อหนึ่งสิเป็นเพิ่นสิไปทั้งไรละ เพิ่นว่าอันมาเข้าฝัน เพิ่นบอกเลขนี่ล่างบนนี่ถือนี่ให้เอาเขาเอาไก่ เอาเหล้าไปเลี้ยงเพิ่นเด้อแต่เช้าแต่บ่ทันแจ้งเพิ่นว่าเพิ่นสิหนีเพิ่นว่า
อ๋อครับ ครับ
ปีนั้นเอาไปเลี้ยงก็ยังว่าเออ
ครับ
เอากะละมังใส่ไก่แล้วก็เอาใส่ในกระตา โอ้ยป่าล่มแล้วกระตาไก่ดินออกจากกระตา
ครับ
อืม
ถ้าเกิดถูกงวด
เป็นตาย้านอย่างมันปีเนี่ยยังว่าคนไปนำแลนหนีเบิด
<chuckles> ครับ
แม่นเพิ่นเพิ่นอยากคักเนาะ
คนอยากหลายคือเออ
บ่ทันฮอดซ้ำเหี่ยถิ้มซ้ำ
เออวัฒนอนมันกระดินออกเหี้ยถิ่มคนแลนคนไปนำกันสองคนแลนหนีเบิดหัวหลาย
ค่ะ
อืมครับ
เออ เออเพิ่นสัญจรมาจังไดผู้เพิ่นสิไปทางหน้าเพิ่นว่าเออ
ค่ะ
ครับ
ปีนั้นว่าซั่นแหม
อืม
เอามันสิบ่มีโชคคือปีนั้นแน่บ่ลูกเอ้ยจักเทื่อ
ครับ
ค่ะ
ว่า อ่า
เผื่อ เอฟ ซี ได้โชคได้หมานด้วยก็จะได้อันนี้เนาะเนาะแม่เนาะ
เนาะแม่น
ได้เลี้ยงเปิ้น
เออแม่นๆเออ
ครับ
แต่ลองเบิ่งลองไปจังซี่ล่ะเผื่อมันมีโชคนำกัน
ครับ ครับ
เออ ขอก็ได้จังซี่อยู่เสียถือเสียเข้าก็เข้าอยู่คือตอนเก้าศูนย์นั่น
ครับ
ก็เป้งโลดมันออกได้เก้าศูนย์มันออกศูนย์เก้า
ครับ
ค่ะ
เออ คือตอนอันหกศูนย์นั่นก็บ่ซื้อได้อยู่หั่นก็ตรงโตไปเลยก็บ่ซื้อน่ะ เออ ก็บ่บอกไผก็บ่ซื้ออีกบาทนี้ก็ออกซ้ำบาทนี้มันก็ซ้อนกันอยู่สองสามเทื่ออยู่ที่มันกิ่วนั่น
ครับ
ค่ะ
อืม
อ่า มันก็สิเกี่ยวกับดวงเฮากับปานนี้ล่ะยามมันแม่นเฮาก็บ่เอาเออ
ขอ ขอขอบคุณป้าลอนหลายๆเนาะค่ะสำหรับแนวทางนะคะขอบคุณค่ะ
เออ ค่ะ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 
แนวทางของป้าหล่อนโค้งสุดท้ายนะครับผมไปนั่งทำพิธีมาได้ สี่ศูนย์หก นะครับ ส่วนเลขความฝันป้าหล่อนผีโสกันนะครับ เป็น หกศูนย์สองหนึ่งแปดสี่ นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ